เอียงเฮ้ยกระจกหักโอ้โห ไม่กระจกร้อยกว่าบาท อ่าได้ได้ได้ยังประมาณนี้ได้อยู่แต่ มันเอียงซ้ายเอียงขวา ยังยังคุมไม่ค่อยได้ แต่มันก็เริ่มจะชินกับองศา balance มากขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าตอนเนี้ยกลัว อยากจะเพิ่มองศาขึ้นไปอีกนะองศาที่แบบว่าต้องกดเบรกล้วนๆเลยอ่ะไม่ต้องใช้คันเร่งแล้วอ่ะ แต่กลัวป้ายทะเบียนมันขูดแล้วทะเบียนพัง แล้วท้ายสั้นเพิ่งมาวันนี้พรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนใส่ท้ายสั้นน่าจะเพิ่มองศาได้อีก ต้องคุมคันเร่งกับเบรกให้มัน smooth อ่ะจะได้ไปต่อได้ยาวๆแล้วรถ คิดว่าถ้าคุมคันเร่งกับเบรกได้ smooth แล้วอ่ะ อาการเอียงซ้ายเอียงขวามันน่าจะดีขึ้น ไอ้ถนนเส้นนี้ยังไม่ได้เปิดใช้นะ แต่ก็มีชาวบ้านเขาขับผ่านอ่ะแต่แต่คือมันปิดอยู่อ่ะเป็น barrier กั้นไว้อยู่ยังไม่มีกำหนดเปิด แต่ก็ต้องระวังถ้ามีรถมีอะไรก็ อย่าอย่าเพิ่งไปเล่น ถ้ามันไม่เอียงอ่ะ มันก็พอไปได้เรื่อยๆอ่ะ อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยคุมได้อยู่อ่ะ <laughs> เอ้ยรอบหมด องศาพอองศามันต่ำหน่อยนึงแล้วรถมันไม่ค่อยมี torque อ่ะ มันทำให้มันดึงให้เด้งกลับขึ้นมาต่อไม่ค่อยได้ องศามันต้องแบบใกล้กับ balance มากๆอ่ะรถคันนี้มันถึงจะดึงไหวขนาดใช้เกียร์หนึ่งแล้วนะ torque มันน้อยมากเลยอ่ะ เนี่ยมันต้องสูงประมาณนี้ถึงจะไปได้ แต่ ยังคุมซ้ายขวาไม่ค่อยได้อะ เออต้องอย่างนี้ดิ เออต้องอย่างนี้สิเฮ้ยเอียงเอียงอ่า โอ้จริงๆองศาเมื่อกี้ดีเลยจังหวะที่แบบวืดขึ้นไปแล้วก็ แตะเบรกถ้าแตะเบรกแล้ว องศามันไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ แตะคันเร่งเบาๆให้ได้นะทำให้มันชินอ่ะ น่าจะไปได้อีกแล้วก็จะทำให้ความเร็วลดลงได้ด้วยแบบความเร็วก็จะไม่เพิ่มอ่ะ เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ประมาณนี้ ถือว่าถ้า <laughs> ให้เสี่ยพีมาถ่ายรูปให้นี่ก็ยังมีเวลาให้เสี่ยพีได้ จัดกล้องอยู่นะ เมื่อกี้รอบหมดอะรอบมันตัดเลยอะแต่มันยังพอองมันยังเป็นองศาที่แบบเอาเติมขึ้นได้อยู่อะ <laughs> เออแต่มันดีว่ะเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แต่ไม่ดีอะไม่ค่อยดีกับชุดวาล์วเท่าไหร่ มันไปขวา ทำให้มันเลี้ยวไม่ได้ทำไม่เป็น
เออรอบนี้ยาวดีว่ะแต่เอียง
เอียงว่ะไม่ไหว คุมซ้ายขวาไม่ได้ เออแต่ยาวดีเมื่อกี้ <laughs> ชอบชอบเริ่มเริ่มคุ้นแล้วแต่ยังไม่ smooth พอ ถ้าถ้า smooth มากกว่านี้รอบมันจะยังไม่หมด อันนี้รอบมันหมดไวไปมันมันเลย พอรอบมันหมดไปปุ๊บองศามันต่ำมันเลยแบบไม่ค่อยได้ รถมันดึงขึ้นไม่ไหว step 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 ไม่ไม่ไหวว่ะเอียง <laughs> เอ้ยคุมยากเลย รอบหมดอีกแล้ว พอพอพยายามจะคุมซ้ายขวามัน <laughs> จะรู้สึกว่าไม่กล้าเอาขึ้นสูงมากแล้วมันทำให้รอบมันดึงดึงดึงไปเรื่อยๆแล้วก็รอบหมดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างในการใช้เอว <laughs> เอ้ามันเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ยเดี๋ยวลองใหม่ไม่รู้จะได้ไหม อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอใช้เอว อ๋อเข้าใจแล้วใช้เอว หนีบถังไปเลยแล้วก็ขยับเอวเอาแม่ เพิ่งจะตรัสรู้ เอียงเฮ้ยกระจกหักโอ้โห ไม่กระจกร้อยกว่าบาท กระจกหัก ดีนะพรุ่งนี้วันหยุดจะเอากระจกเดิมมาเปลี่ยนใส่ น่าจะกระแทกแรงไปอ่ะ เดี๋ยวข้างนี้ก็ ใกล้แล้วมั้ง โห งั้นยังเหลือข้างนึง แม่ง ก็ นี่แหละนะใช้ของถูก อันนี้คือกระจกบานนี้นี่คือไม่เคยล้มเลยนะตั้งแต่ใส่กระจกบานนี้มาอาจจะเพราะว่าดึงโยกมันแรงมั้งเวลาพับอ่ะอาจจะหัก ถ้าลองยกแบบต่อเกียร์จะเป็นยังไงเนาะ โอ้โห แม่งดีดแรงมาก โอ้โหกดเบรกแทบไม่ทัน โหดีดแรงมากเมื่อกี้ ไหนบอกว่า ไม่ใช้คลัตช์แล้วมันจะโอเคกว่าไง
จะต่อไม่ได้
เออ ใช้คลัตช์ต่อเกียร์ง่ายกว่าเยอะเลย ทำไมเขาบอกไม่ให้ใช้คลัตช์กันวะ น่ากลัวมากไม่ใช้คลัตช์อะเมื่อกี้ ดีนะกดเบรกทัน โอ้มันดีดพรึบเลยอะไม่ใช้คลัตช์อะ ไม่งั้นต้องขี่แบบ bike life อะ แบบ เปิดคันเร่งปุ๊บ drop back drop back กอเบรก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ skill กอเบรกยังไม่ดีขนาดนั้น โอ้ถ้าทำอย่างนั้นได้นี่ยาว drop back ปุ๊บกอเบรกความเร็วก็จะตกรอบก็จะไม่หมดเร่งได้ต่อ เออ นั่นแหละนั่นแหละ ดีดี เออ ยาวเออ กลับบ้าน